ใช่ อันนี้ใช่ อันนี้ไม่ใช่
มันเป็นแบบ
เอาไก่มาให้เพื่อนๆดูค่ะเพื่อน
นี่นี่ นี่
เนี่ยมันเป็น
มันคือไก่ฟ้าพญาลอค่ะเพื่อน
มันเป็นเว้าๆเพราะว่า
อันไหนเดี๋ยวดูครับ
นี่นี่มันเป็นอย่างเงี้ย
หางไก่ตัวเนี้ย สวยมากเลยค่ะ
เว้าๆปะเนี่ยเออ
ปึ
อ๋องั้นแปลว่ามันไม่ใช่เป็น
๊บให้ดูใกล้ๆสวยงามค่ะเพื่อนเป็นไม้เลื้อยนะคะ
ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้ไม่ใช่ดิ
อันนี้คือไก่ตัวหนึ่งที่เจอนะ
อ๋อเหรอ อืม
เอาเอามาดูอีกไก่อีกตัวหนึ่งค่ะเพื่อน
นี่
นี่ก็เป็นไก่อีกตัวหนึ่ง
เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่ม
นะคะอุ้ย
ครับ
ไก่หลุด
อ๋อมันเริ่มจากนั้นแล้ว
<laughs> อ้อทำหลุดหลุดจากไอ้นี่มันไก่ฟ้าพญาลอค่ะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้พันธุ์ไปปลูกไหม
อันนี้ใช่นะ
จะเป็น เอ่อกิ่งชำหรือเป็นเมล็ดไก่ฟ้าพญาลอ นี่คือใบของมันนะคะเพื่อนใครสนใจอยากจะได้ เดี๋ยวอ้อใส่สรรพคุณของไก่ฟ้าพญาลอไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้
อ๋อกิ่งอันนี้สีออกสีดำนี่ไม่ใช่
ใครสนใจ ศูนย์ แปดเจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับสมุนไพรไก่ฟ้าพญาลอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ